สวัสดีครับ วันนี้มาทำโครงหลังคาเหล็กต่อนะครับ เป็นงานบ้านๆนะครับผม ก็คือผมจะต่อจากเมื่อวานนะครับ คือท่านใดที่ได้ดูคลิปผมเมื่อวานก็จะพอ เข้าใจนะครับ หรือท่านใดที่เคยดูมานะครับผม คือ เรื่องของเรื่องคือตอนแรก ถ้าผมพูดไปทีเดียวหลายๆอย่างเลย ก็จะมีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจเป็นตอนนะครับ วันนี้มาดูเป็นตอนแล้วกันนะครับผม ก็คือวันนี้เอาสั้นๆเลยนะครับผม คานรับจันทันนะครับ ต่อจากเมื่อวานนะผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆเมื่อวานเป็นตัวถักเมนหลักนะครับผม คือเมื่อวานเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เราจะประกอบจากพื้นเสร็จแล้วนะครับ ก็คือ ความดั้งเนี่ยสูงเก้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้ดั้งสูงเก้าสิบเซนระยะนี่เก้าเมตรห้าสิบนะครับผม คือระยะนี่จากริมนอกถึงริมนอกนะครับ ปลายปลายหาง ยกเว้นตัวหน้านะครับ ก็คือมันจะยื่นหน้าแปดสิบเซนนะครับผม หน้าหน้าหลังเนี่ยแปดสิบเซนนะครับ เนี่ยเราขึ้นเราขึ้นประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เอาให้ได้ดิ่งนะครับผม และทีนี้เราจะวัดช่วงเลยครับ ก็คือขึ้นไปวัดหน้างานเลยไปวัดข้างบน เพื่อจะมาประกอบตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวคานรับจันทันนะครับผม ก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวช่วงเสานะครับ คือถ้าอ่อนแล้วเราค่อยเสริมนะครับ คือตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองต้องถักนะครับ ตัวที่สามตัวที่สี่เราไม่ต้องถักก็ได้นะครับผม ก็จะวิ่งเป็นเดี่ยว ตัวนี้ผมจะใช้เหล็กปล่องกาวไนท์เหล็กสี่คูณสองนิ้วนะครับ ตัวนี้คือระยะห้องในสามเมตรห้าสิบนะครับ คือ ระยะมัน ความความเล็กความใหญ่นะครับ มันจะค่อยๆ slope ไปตามหลังคานะครับ ก็คือไปเรื่อยไปตามหลังอย่างนี้นะครับผม คืออย่างที่ผมวางเรียงไว้นะครับผม คือความสูงเนี่ย ต้องให้แค่ให้ต่ำกว่าจันทันนะครับ คือตัวถักเมนหลักมันจะเป็นจันทันในตัวนะครับ ตัวนี้ต้องให้ต่ำกว่านิดนึงนะครับ ประมาณสี่นิ้วนะครับ เท่าขนาดเหล็กนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเลยนะครับผม หลังจากที่เราจะเอาขึ้นทีละตัวทีละตัว แต่ว่าผม ในภาพเนี่ยผมจะประกอบทีเดียวเลย เนี่ยครับ ตัวนี้แหละครับ การรับจันทัน คือยังไงก็อย่าลืมเผื่อนะครับ อย่าให้สูงเป็นอันขาดนะครับ ตัวนี้ระยะเนี่ย สมมติดั้งเก้าสิบเซนนะครับผม ตัวนี้จะสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนเลยนะครับ คือรวมจันทันแล้วมันหนึ่งเมตรนะครับผม เราจะทำอยู่แค่เก้าสิบนะครับ อันนี้คือระยะตามหน้างานนะครับ ส่วนตัวหลังตัวรองไปเราก็เรียงเอียงไปตาม slope หลังคานะครับผม แต่ว่ายังยังไงก็เว้นเพื่อให้จันทัน วิ่งบนนี้นะครับผม คือจันทันจะวิ่งบนนี้แล้วมันจะเสมอกันหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าตัวนี้สำคัญมากเราต้องประคองให้ได้ดิ่งนะครับ เพราะถ้าเราประคองได้ดิ่งเพิ่มเวลาเราขึ้นทำตัวคานรับจันทัน มันจะง่าย มันจะไม่ล้มไปล้มมานะครับผม เนี่ยครับก็คือการประกอบอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะไปอย่างนี้ก็ไล่ slope ไปตามหลัง ตัวหลังจะเป็นตัวเดียวๆนะครับผม เพราะว่ามันถักไม่ได้ แต่ว่า ถ้าจุดไหนที่อ่อนอีกนะครับผม ถ้าอ่อน เราก็สามารถเวลาระวางจันทันเราก็เสริมได้นะครับ เราอาจจะเสริมกลางเป็นตัวเดี่ยวสักตัวหนึ่งอันนี้แล้วแต่งบของท่านนะครับผม คือจริงๆขนาดนี้หลังคาเมทัลชีตก็ไม่อ่อนแล้วนะครับ ต่อไปเราจะวางจันทัน กลางกลางอย่างละตัวนะครับ คือห้องนี้สามเมตรห้าสิบนะครับผม ห้องละสามเมตรห้าสิบ คือบ้านหลังนี้เนี่ยแปดสิบสี่ตารางเมตรนะครับผม บ้านหลังนี้ อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับก็คือห้องละสามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบแล้วก็ ห้องครัวห้องน้ำเนี่ยสองเมตรห้าสิบระเบียงก็สองเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการวางจันทันนะครับผมเนี่ยจันทันแล้วก็จะวางอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย การวางจันทันอีกที วางจันทันเสร็จมีตัวยื่นรับจันทันอีกก็คือวันนี้เอาแค่คานรับจันทันเนี่ยครับผม คือคานรับจันทันอย่าให้สูงนะครับผมเนี่ย สังเกตเหล็กสีขาวเวลาวิ่งเสร็จแล้วจะเสมอเหล็กสีน้ำเงินหมดนะครับ คือส่วนใหญ่เราจะวางผิดตัวนี้เราจะจำตัวเลขผิด เราไปเอาสูงเท่าตัวถักเมนหลัก ไม่ได้นะครับก็คือต้องให้ต่ำกว่าเผื่อไว้เท่าหน้าเหล็กจันทันนะครับก็คือตัวนี้สี่นิ้วก็จะเผื่อไว้สี่นิ้วเพราะว่า ขนาดลุงน้องผมเองบางทีก็ยังหลงเลยนะครับก็คือเอาไปทำผิดก็ต้องเอามาตัดลงแก้นะครับตัวคานรับจันทัน คือเน้นเลยนะครับอย่าสูงกว่าอย่าสูงเสมอจันทันนะครับผม คือตัวนี้จะเป็นคานรับจันทันเราจะประกอบที่พื้นเหมือนกันครับผมเสร็จแล้วค่อยติดตั้งอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นไปประกอบทีละตัวทีละตัวนะครับผมเราก็ไปเช็คดิ่งเช็คอะไรเอานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นคานเอ่อเป็นตัวจันทันนะครับผมแต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อน นะครับผม ก็วันนี้เอาเรื่องคานรับจันทันนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเรื่องตัวจันทันต่อนะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ